จริงพี่น่าจะเตรียมกางเกงนะเนี่ย
นะ
เตรียมเสื้อกางเกงสั้น
อันนั้น เป็นสิ้นเป็นอย่าง
ว่ามันเพิ่นมีประสอนได้กะเพิ่นจะอุ้มได้กะ ออกจุดประสงค์ แต่สร้างมาอยู่แล้วเตรียมโฉพร้อม เยี่ยมทหารเตรียมพร้อม
Mr. Lau.
กันนะเนาะ เขาจะดูของคนได้ว่าแต่ว่ามันเป็นอะไร เลยแต่มากับลูกบ่าวลูกสาวมาพักที่เชียงราย
โอเคนะ มันร้อนอาตมาก็ร้อนเหมือนกันนะ
ร้อนเหมือนกัน
โอเค Good afternoon Good afternoon จะคุยแล้วกัน ครับ <coughs> จะพูดภาษาอังกฤษก็เขินคนไทยเยอะอยู่แล้ว
เอาเลยท่านเล่าเลย
<laughs> อ๋อฮะ speak ไปเลยอ่ะ speak อังกฤษเลยนะเอา อู้กับเมืองเลยเลย เดี๋ยวเราจะเริ่ม <coughs> ไหว้พระกันเนาะไหว้พระสวดมนต์ไหว้ครูก่อน แล้วก็เราก็จะคุย story ความเป็นมาสักเล็กน้อยแล้วก็ เริ่มเรียนนะ จะพูดยังไงดี มีพอเห็นคนมีคนเก่งภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ยอาตมาก็เลยนะหาที่พึ่งละ <laughs> อุตส่าห์ที่แรกคอร์สนี้ก็มี What's your name?
Kadir. Kadir.
คาดิส
Kadir.
คาดิสนะมีคาดิสนี่เป็นตัวเริ่มต้นว่าอยากจะมาเรียน นวดมีคนเดียว อาตมาเลยเครียดเลยอากาศก็ร้อนมาคนเดียวไม่ได้อาตมาว่าต้องมาหลายๆคนถึงจะสนุกนะแล้วก็ใช้เวลา2วันหานักเรียนนะเลยก็ได้เนี่ยนักเรียนประมาณ 7-8 คนเดี๋ยวรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ12คนพอดีเลยนะอันนี้ West we are pay first นะ is you Christian never mind we are respect Buddha and Puchivok
Yeah. Professional Komalapa.
my teacher my the meditation teacher and after ไหว้ครูนี่อะไรนะ
Like
ไหว้ครู understand ไหว้ครู understand นะ we are chanting first
I have in my books Vaiku all the time. Yeah, Vaiku.
Yeah เดี๋ยวใครนำปาเจลาได้บ้างเอ๊ะกล้องตรงนั้นเปิดได้ยัง ดูให้หน่อย <coughs> โอเค ไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนแล้วมันร้อนอยู่แล้วนะ แต่มาก็ร้อนเลยเอาชุดนี้แหละ
ร้อนร้อนอยู่
เดี๋ยวเตรียมเปิด <coughs> ไหว้ปู่กับไหว้ครูด้วยนะใครที่มีนั่นนะอยู่ข้างหน้าแถวน่ะเดี๋ยวนำไปเดี๋ยวสวดไปพร้อมกันน่าจะได้อยู่ <coughs> ให้ใจลึกๆนะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง together โอม โอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตา วินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอูชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกสาติ เดี๋ยวสวดมนต์ไทยหมดแล้วเดี๋ยวขอสวด Chinese หน่อยนะ Before Bali language we are chanting for respect Buddha my Mahayana. Now I chant 2 minutes for the Mahayana Guan Im Ta Pe Cho chanting for the Mahayana Chinese style. นะโม กวนซืออิมผู้สานะโมกวนซืออิมผู้สานะโมกวนซืออิมผู้สา นะโมหันนายตันนายตอนายเยเยนะโมริเยพโลเจติเจปัน สัตตปเยมหสัตตปเยมจารุณิจยันสัพพลายไฟโสตนะตเสนะมสิเจริตาอิมงริเยพโลเจติเสปนะอินทปนะโมนาลายจินเสริมวะตสัม อทตสุปอาสิสัพพสัตนะโมปตตนะโมปเสมภะเตตุสันสถานะพโลเจโรเจติเจโรติสิสิมโหโพธิสัตตสัพพสัพพโมไลมไลมสิมสิเจ ตลงตลงภาษยติมภาษยติทลายทลายตินิสุวะ เยชนะชนะมมขมะระมติริสีสีสนะสนะสนะอะระสวะระสริวัสวะสวะระโฮโลโฮโลโฮไลโฮโลโฮโลสิริสระสระสิริสิริสลองสลองบอติเยบอติเยบอดเยบอดเยมิตินิเยนะลาจินเสเสเลสเลนะปเยมานะสัพพสิตายสัพพะมหาสิตายสิตายสิปนายสัพพะนะลาจินเสวจนายสัพพะมะปริสัญจนายสัพพะนะโมนายตนายตนายเยนะโมริเยบโลจติ สัพพะอันเตตันวันตวันตวเย สา หมอยหอยปอ เล ปอ ลอ มี ตา มอยหอยปอ เล ปอ ลอ มี ตา มอยหอยปอ เล ปอ ลอ มี ตา โอเค เดี๋ยวอะไรนะ you come take this flower เพราะเป็นตัวนำ ตัวเล็กๆข้างหน้านี้ยกผ่านไปธูปเทียน You should take flower take flower yes and this six six same same you back in the yes you sit บอกให้นั่งข้างหน้า yeah
Sit on the floor.
yeah six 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 you move a little bit Okay yeah okay let's ฮะ เป็นล่ามให้หน่อยเดี๋ยวเราจะไหว้ครูก่อน <coughs> สมาก็ร้อนน่าดูเลยไม่ใหญ่ใส่จีวรใหญ่
ใช่มันร้อนมากทำไมแอร์ไม่เย็น
ร้อนมากเลยไหม <coughs> โอ้โหกี้ก็
ผมจะใส่ผ้ายาวด้วยที่ตายไม่
อ่ะ <coughs> พวกเราสวดอะไรเอาไหว้ปู่ก่อนกันแล้วกันนะไหว้ปู่ก่อน โอมโอมได้ไหม มีไหมมีในมือถือไหมว่าจำได้ละ ฮะ
ฟังท่านนั่นแหละ
ฮะ
พระอาจารย์นำค่ะพระอาจารย์นำ
เอาใครนำเลยนะ 1 2 3 4 5โอมนะโมชีวะโก รัสสา หัง โก
สัพพสัตนัง Surya Jantang. I don't have it in mind.
ที่ทำโย ปกาเสสิ
Vantami Bandito Sumetaso
โลกา
Sumana Homi
โอมนะโมชีวะโก
Silasa Ahang Karuniko Sappasattanang
ภาโส โจ สิ วันทามิ อันทิโต
Sumetaso
โลกาสุมนาโหมิ โอมนะ
Namo Shivago Silasa Ahang Karuniko Sappasattanang Osata Tipamantam Papaso Surya Jantang Komarapato Pakasesi Vantami Bantito Sumetaso Aroka Sumana Homi
นะกะนะกะนะวะ
Na a na wa Roka Payati Vinasanti Na a
นะวะ
Roka Payati Vinasanti Na a na wa Roka Payati Vinasanti.
โอเคใครขึ้นปาเจลาได้ไหม ปาเจลา
What do you mean?
ปาเจลา because this ไหว้ปู่ไหว้ you know ปาเจลา
No, I don't know this.
เดี๋ยว give her, give her, give she, give she, give she
She?
Yeah, can.
Yeah, you.
โอเค อ่ะขึ้นไม่ได้เดี๋ยวจะมาขึ้นก่อนเดี๋ยวว่าตาม อ่ะ 3 2 1ปาเจ ราจาริยาโห ติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนมน้อมสักการ
บุรพ
พคณา
คณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะพา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยื นาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ
ปัญญาวุฒิ
กะเรเส
เต ทินโนวาเท นามา
มิ
เอาผ่านมาเอา เก็บภาพหน่อยสิ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะอาจารย์
ตัวแทนโอเค thank you
โอเค
โอเคสาธุโอเคได้
Wir sind ready zum Sterben.
โอเค everything อะไรนะพิธีรีตอง finish now the พิธีรีตอง ตอง the banana
What do you mean?
พิธีรีตองนี่คือว่าอะไรนะไหว้ครูไปสู่อะไรนะคุณแม่อะไรนะข้างหลังเนี่ยช่วยบอกสิพิธี
Just respect.
In the Thailand
Respect for the master.
We are learning learn something ส่วนที่เรียนนวดไทยเรียนมวยไทย you want
The master.
For the master learning everything want to respect because my is the Buddha and have the teacher my Buddha teacher and respect first. After that we are can from the master come to all the master come to come in and
Energy.
And the energy and to teaching like this. Yeah. Finish already. Yeah. <clears throat> Okay. I speak Thai and speak English นะไม่รู้วันนี้จะรอดไม่รอดนะ
รอดหรือเปล่าต้องให้พี่พัน
โอเคเอาไม่รอดเดี๋ยวอาตมาจะเอาคนข้างหลังเนี่ยช่วยแปลให้นะ
ถ้าส่งได้
ที่สุพรรณนะเอ๊ะงั้นเราขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยดีไหมขยับขึ้นมานั่งตรงคนดำๆเนี่ยหล่อๆเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้จะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไม่เป็นไรมีกางเกงอยู่ใช่ไหม
จ้า
อาตมาสบายๆอาตมาก็ชอบเย็นๆเนี่ยนั่งตรงกลางเขาเลยให้เขาขยับหน่อยเขาจะได้พูดแปลลากคร่าวๆได้โอเคหรือว่านั่งเก้าอี้นี่ก็ได้นี่เอาเก้าอี้ก็ให้เขานั่งสบายๆโอเคใช้ได้ไหมเอาผ้าคลุมแล้วได้โอเคงั้นอาตมาไม่ต้อง
Can you move forward little It's alright.
speak good แล้วนะอาตมาก็จะไม่เหนื่อยก็ไม่ต้องแปลหมดนะแปล
Be polite, be polite.
She from New Zealand.
Yes.
Ah.
This is New Zealand, but come from Thailand.
The Thailand Thailand แม่สาย
His mother is Thai.
No.
He's Thai,
Really?
black Thai.
อั
<laughs>
นนี้คนที่หนึ่งเนี่ยที่สมัครเรียนนะคนที่สองก็นิวซีแลนด์อันนี้เป็นลูกหลงมาหมดเลย 7-8 คนเนี่ย <laughs> ลูกหลงมานะ โอเคบอกว่าที่มีคอร์สครั้งนี้ต้องขอขอบคุณมิสเตอร์อะไรนะ
Kadir.
คานิตได้เป็นจุดเริ่มต้น
I don't know.
เขาเข้าใจนะเข้าใจ
Be the one who start first beginning อะไรนะท่าน
เป็นจุดเริ่มต้นของคอร์สครั้งนี้
Oh, you the one is start first in this course, but then after that second is me come, and then now is you, all these people came along. It's like an accident. They came
<laughs>
like, yeah.
Okay.
<laughs> You the one start first, yeah.
What?
So der hat gemeint, du bist der Erste, was hier gekommen ist, und dann kommt sie. Und dann nach sie gekommen ist,
อ๋อ พูดภาษา
ist der ganze Klasse entstanden. Und so, das war nochmal ein großer harmonischer Zufall.
Okay.
Ja.
เขาเป็นพูดภาษาอีสาน
So, und ich soll jetzt alle behandeln?
ฮะ
Nee, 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 muss nicht.
Ach so, okay, alles gut, okay.
Ja.
<laughs> Everybody.
ก็ว่าปกติเนี่ยเดือนเนี้ย this month
<laughs> Yeah.
ปกติเนี่ยเดือนนี้จะไม่มีคอร์สสอนไม่อยากจะเปิดสอนเพราะมันร้อน
He said that was this month he not want to try to not train or not open the class because it's very hot,
ตั้งไว้
Yeah.
but is us lucky to come.
Because of you.
Yeah,
But he loved me.
you lucky, you the one, yeah, <laughs> you the one start, and it's me.
But he loved me so much. <laughs> But he loved me so much. <laughs>
แล้วก็มิสเตอร์เขาก็ว่าอาจารย์คุณต้องสอนฉันนะ
Ja. Also, eigentlich
เดือนหน้าไม่อยู่แล้วฉันจะไปแล้วไม่ได้แล้วฉันไม่รอแล้วฉันจะขอสอนอาตมาก็เกาหัวละ
Mhm. Ja, danke.
โอเคพอที่จริงแล้ว
Ich bin ja auch ein lieber Kerl.
ช่วง หน้าฤดูร้อนเนี่ยมันอากาศมันร้อนนะมันก็ที่สำนักอาตมาเนี่ยยังไม่พร้อมนะอาตมาก็รู้ด้วยว่าพยายามทำให้มันพร้อมนะก็เห็นเขาจะมาเรียนเนี่ยอาตมาเลยก็ติดแอร์เลยนะวันนั้นเขามาคุยอาตมาก็สั่งแอร์มาติดเลยคู่แอร์มาติดแต่แอร์มาติดเนี่ยเมื่อกี้โทรไปหาเจ้าของแอร์ละบอกว่าแอร์เนี่ยมีแต่ลมไม่มีแอร์เลยอาตมาเปียกไปหมดแล้วแต่ห้องนอนเมื่อกี้เย็น2ห้องนี่ผ่านอยู่แต่ห้องนี้รู้สึกไม่
เออ
ผ่าน
Maybe I teach the people in Thai massage.
เพราะว่าสงสัย
I can give them certificate.
ยังขัดห้องเทคนิคหรือว่าห้องมันเล็ก
Air conditioner there's not good,
ไปใหญ่ไป หรือ ว่าอะไร นะ
got only the fans, no conditioner.
ไอ้ที่ อะไรเนี่ยบานพับมันยังไม่มานะ
No, I say maybe I can the people from the village in Thai massage teaching.
มันจะ มาวันที่ 3 ก็วัน นี้ก็ 2วัน นี้ก็คงจะอบอ้าว
I'm Thai massage teacher in the ITM school.
ร้อนหน่อยเหมือนกับเราถือว่าไปซาว
Yeah.
น่าก็แล้วกันนะ
And I give certificate.
มาซาวน่าด้วยมาอะไรนี่ด้วยนะ
Yeah.
Where you come from?
<coughs> โอเค
I'm from Germany, but I'm Turkish.
อ๋อ
Yeah.
โอเคอาตมาเรียนนวดจักระดูกนี่ปีนี้ก็ครบ3ปีพอดี3ปีอะครบ 30ปีพอดี
30 30 Study for
First start เรียนนะ 1994ใครเกิดหรือยังใน1994อันนี้ยังไม่เกิดนะโอ้โหยังไม่เกิด
first practice 30 years.
เขายังไม่เกิดกันเนี่ยเนี่ยเด็กๆนี่ยังไม่เกิดเลย1994อายุยังไม่ถึง30 I learning the chiropractic maybe 1994.
Mhm.
After that I asked the
1994.
1994, yeah, and there are the not born, yeah, not born, not ยังไม่เกิดข้างหลังก็ยังไม่เกิดแต่คน
12 years.
<laughs>
นนเกิดแล้วนะนั่งก็ได้นะไม่ต้องยืนนะเดี๋ยวปวดเมื่อยนะแต่มาคุยยาวหน่อยนะโม้นักเยอะโอเคแล้วก็เรียนมาเนี่ยไม่ได้เอามามันก็จุดประสงค์ครั้งแรกที่เรียนเนี่ยคือว่าอยากเอามาช่วยพ่อแม่มาช่วยครอบครัวพี่น้องทางเมืองไทย
He said the first time when he learning to do the chiropractors and thing, because not only he gonna come and for working, but he just for mom and dad. The first thing when he come.
และอันหนึ่งจุดสำคัญน่ะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเป็นอันดับสองนะอันดับตัวเองคือว่าเรียนอันนี้เพื่อรักษาตัวเองเพราะตัวเองป่วยเป็นปัญหากระดูกสันหลัง
Uh,
Ah, okay.
yeah, and then
โอ้สงสัยแปลหลายภาษาใช่ไหม
Mich, ja? Ja, genau.
เขา
ฮะ
เยอรมนีเขาฟังไม่ ค่อยชัดภาษาอังกฤษ
Ja, von meiner Mutter.
อ๋อเหรอตอนนั้นอ๋อนั่นฟังไทยๆเอา
Ja.
ภาษาอังกฤษ
Man kann ja nicht gehen, weißt du, die hat ja ein Problem.
เขาแปลภาษา
โอ้ภาษาอันนี้เลยนะ
Die hat Kanalverengung an der Bandscheibe.
งั้นก็เหนื่อยหน่อยวัน นี้ <laughs> งั้น โอเคเดี๋ยวโอเค never mind. I now I speak Thai and for English I talk you again
Later on.
นะ
<laughs> You can talk later on.
Later on.
No problem, you translate very good.
Yeah, let me speak Thai. Yeah, let me speak Thai first.
Very good.
Yeah.
Yeah.
ขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเคต่อเลยนะพอเรียนมาดูแลตัวเองดีแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องนะหลังจากนั้นประมาณ 1999 นะประมาณ 7-8 ปีเลยก็เอามาถ่ายทอดให้พี่น้องที่อำเภอฝางรุ่นแรกนะ 1999 ได้เอาศาสตร์เนี่ยแต่ก่อนหน้านั้นก็กลับมาก็มารักษาดูแลหลังจากนั้นปีคศ 2006 อาตมาจะรวบรัดนะไม่เคยรายละเอียดเยอะนะเพราะว่าเวลามันก็อันนี้นะ 2006 ก็มีเนี่ยอะไรนะเขาเรียกว่าวิไลสาธารณสุขสิรินธรเชิญไปถ่ายทอดไปสอนที่วิไลตอนนั้นวิไลสาธารณสุขสิรินธรเป็นนักเรียนรุ่นที่4นะประมาณรุ่นที่4ไปสอนอาตมาก็รับปากไปสอนปลายปีพอไปสอนจบปุ๊บก็ศาสตร์อันนี้ปุ๊บก็เลยเริ่มได้เผยแพร่ทั่วประเทศไทยเลยเพราะว่าลูกศิษย์รุ่นนั้นมี40 และ 80 กว่าคนหลังจากนั้นมาอาตมาก็เริ่มมีกิตติศัพท์ชื่อเสียงคนรู้จักนะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่เขาก็จะนิมนต์ไปสอนตามวิไลนะวิไลนี่ที่ไปสอนมามีมหามีมอมขวิไลสาธารณสุขสิรินธรม.ปทุมแล้วก็บางทีลูกศิษย์ก็ไปสอนที่ม.ศรีมาอโศกนะแล้วก็เป็นชมรมหลายๆชมรมกับสันติอโศกนี่ก็จะไปทุกสาขาไปถ่ายทอดไปสอนแล้วก็ตามโรงพยาบาลตามคลินิกเสร็จแล้วพอสอนไปเรื่อยๆปุ๊บคนก็อยากจะมาเรียนเสริมหรือมาเรียนเพิ่มเติมก็ รวมตัวกันมาที่ตำหนักตรงนี้นะเมื่อก่อนอาตมามีที่ตรงนี้ประมาณ136ตารางวานะก็มาสอนกันเนี่ยอันนี้กลับมาบรรยากาศประมาณ18ปีที่แล้วนะ18ปีที่แล้วอันนี้12คนเนี่ยถือว่าน้อยที่สุดใน18ปีที่แล้วนะเพราะคอร์สแรก18ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ22คนนะเยอะมากนะเต็มนี่เลยแอร์ก็ไม่มีพัดลมก็ไม่พอนะนอนกับพื้นบ้าง <coughs> ก็ถือว่าเหมือนกับกลับมา18ปีที่แล้วที่2ปี2007คศ2007พอสอนปุ๊บเนี่ยก็เริ่ม กระจายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงไปถึง Indonesia ไปถึงนิวซีแลนด์เลยนะไปสอนแล้วก็ไปถึงยุโรปไปถึงอเมริกาเลยก็ไปสอนเพราะว่าอาตมาเนี่ยไม่เน้นในการ รักษาหรือว่าอันนี้อาตมาเน้นในการถ่ายทอดนะเพราะชอบในการถ่ายทอดเพราะว่าถ่ายทอดให้ปุ๊บเนี่ยคนเราก็จะได้ไปช่วยคนต่อไปนะ ก็จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีความสุขกับการถ่ายทอดทั้งหมดถ่ายทอดมาถ้านับตั้งแต่ปี199เริ่มจากญาติมาถึงที่นี่24ปีนะ24ปีแต่เรียนมาประมาณ30ปีคนถ้าเรียนก่อน24ปีมาก็คงจะไม่มีไม่ใช่ลูกศิษย์อาตมาแต่ถ้าหลัง24ปีไปเนี่ยอาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกหลงลูกเหลนลูกหลงมาหรือว่าอะไรมีเพราะมีลูกศิษย์เนี่ยเปิดคอร์สเปิดสอนอะไรในประเทศไทยก็หลายคนนะเยอะละหมอเบียร์หมอเด่นหมออะไรนะหลายๆท่านนะหมอฟุกก็เปิดแต่คอร์สมักจะเป็นคอร์ส ไม่ คอร์สจะแพงนิดหน่อยนะประมาณ 2-3 หมื่นลูกศิษย์สอน 2-3 หมื่นอาจารย์สอน 3,600 นะ แต่ไปแต่มาก็ต้อง up rate ขึ้นแล้วแพงกว่าลูกศิษย์หน่อยนะ <coughs> โอเคที่จริงเงินเงินทองทองเนี่ยอาตมาไม่อยากจะพูดนะเพราะพูดไปแล้วเดี๋ยวมันอันนี้มันไม่ว่าอะไรนะเขาว่าพี่น้องกันอะไรกันเนี่ยพอพูดเรื่องเงินละมันซังกันฉิง มันภาษาจีนว่าซังกันฉิงนี่แปลหมายถึงว่า มันจะ
Yeah.
เสียความรู้สึกนะยิ่งเป็นพระด้วยนะอาตมาชอบสไตล์หลวงพ่อคูณนะยิ่งให้ยิ่งได้ชอบสไตล์พระอะไรมีองค์หนึ่งพระลินเนี่ยที่กำลังเดินจากภาคใต้ไปถึงเชียงรายเนี่ยเดินเดินเดินตีนเปล่านะปัจจัยไม่รับคำไหนนอนนั่นกินมื้อเดียวอาตมาชอบสไตล์แบบนั้นเพราะว่าอาตมาก็เติบโตมาตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนท่านเนี่ยนะก็เดินเดินมาจนไปถึงไต้หวันพอไปเดินไต้หวันไปเจอแสงสีเสียงไปเจอเงินเงินทองทองพบบางทีก็จะหลงไหลทางสีแสงสีเสียงเงินทองบ้างนะ
ค่ะ
พอดีแต่ก็ว่าไม่มีเงินก็ไม่ได้นะ ก็อะไรนะไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้นะมันก็แบบว่าอะไรนะมันก็งานก็ไม่ราบรื่นนะเพราะมีเงินปุ๊บมันก็จะ ทำอะไรก็ราบรื่นนะโอเคนะวันนี้อาตมาก็คร่าวๆนะก็ประมาณนี้ประวัติอาตมาไม่อยากจะคุยเยอะเพราะว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวถ้าว่าให้เราไปเปิดดูใน YouTube ก็ได้นะบางทีมีคนมาสัมภาษณ์มานี้จะละเอียดหน่อยนะแต่ตอนนี้อากาศมันก็จะร้อนๆเราไม่ต้องคุยเยอะ
ตากแดดเลย
เดี๋ยวเราก็จะเริ่มอะไรกันเลยนะเริ่มกันสาธิตกัน
เปิดไฟยิ่งร้อน
เราเรียนวันประมาณถือว่า2วันครึ่งนะวันนี้ครึ่งวันปกติเราจะเรียน3วัน3วัน
ไม่ต้องเปิดแล้วลูก
วันนี้เราจะเรียน2วันครึ่ง2วันครึ่งนี่คือว่าวันนี้ครึ่งวันแล้วก็พรุ่งนี้อีก2วันพรุ่งนี้2วันนี่ก็คิดว่าวันท้ายๆนี่วันสุดท้ายนี่ก็น่าจะเลิกไม่เกิน4โมงเย็นเหมือนกัน วันนี้ก็คงจะเลิกสัก5โมงเย็นเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มแล้วนะถ้าเริ่มนี่เดี๋ยวจะพูดมา2ภาษาแล้วเพราะว่ามันไม่ต้องคุยเยอะนะโอเค
เข้าไปข้างใน
Thank you. You understand, not understand?
I understand everything.
<laughs> Understand, good. โอเค
พัดลม น้ำตกเลยอะ
เอาขอเอาเตียงไหนเตียงตรงกลางนี่เลยนะขยับมาเรานั่งกันตรงนี้หน่อยเอาขยับไปข้างหลังหน่อย
Thank you so much.
ขยับไปข้างหลังนิดหน่อย
Oh,
อันนี้อยู่ขยับไปข้างหลังนิดหน่อย
Okay.
เดี๋ยว
I don't know.
เนี่ย move little bit
Ah, okay.
Move little bit.
Okay.
อ่าโอเค อาจงหรือว่าอาพีมานั่งดีมานอนคว่ำดีกว่าพีนอนคว่ำดีกว่า เอ๊ะเมื่อกี้เห็นรถใครมาแล้วเนี่ยรถใครนะสีขาวรถหมอนัดมาแล้วใช่ไหม
รถฝรั่งครับ
รถฝรั่งอ่ะอ๋อไม่ใช่หมอนัดใช่ไหมไม่เป็นไรโอเค
ตอนเย็น
หมอนัดตอนเย็นอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยว <coughs> ปิดแล้วเปิดใหม่ก็ได้กดนะกดเป็นไหมผมไม่มาสอนนะ
จบใช่ไหม
กดข้างบนเนี่ยสีแดงๆนะ กดนะ